เฮ้ยสามตายแล้วเว้ย
อุ้ยอุ้ย
สอง
สองตายเดียว
เอาอย่า เอาเอาเอานี่นี่นี่โอ้ยโอ้ย
แต่ ไอ้สามตาย
And what's your name? What's your name?
My name, my name is Neymar.
เนม่าอ๋อเนม่า
No no เนมา เนมา
My name Neymar.
No no
ได้ได้ได้
เนมา ไอ้สามตายแล้วนะเว้ย
แล้วต่อ
ว่าเข้าอ่ะว่าเข้า
วันนึงเด็ดเอ้ยวันโชว์ดิ
สาม
ควงนี้ควงนี้
ว่าทีมมึงอะลง ดิ
I Shem, Shem, you, you.
เขาบอกมึงมั่งอ่ะ
อ่าเอาดิเอาดิ
Video, video for World Cup, World Cup,
หัวครับ
World Cup video to play on World Cup.
อ๋อ
<laughs>
ไม่สามตายใช่ไหม
เข้าเหรอ
มันมีตั้งกี่ทีมเลี้ยงห้าทีม
เข้าเหรอ อ๋อออก
มีหกทีมด้วยมั้งเนี่ย
เฮ้ยอ้วนมีคนต้องการว่ะ
ฮะถ้าไปก็ต้องไปอันนี้แหละเดี๋ยวมันดึกไง
ไม่ไม่วันนี้เขาไม่ไปวันนี้เขาไม่สะดวก แต่ถ้าเราไปกันเองอะได้ไปปะล่ะ
อาร์มกับฟิล์มไปป่ะ ฟิล์มมันไม่ไปอ่ะ
ฟิล์มไม่ไป
ไม่รู้อ่ะ ถ้ามันไปบอกเออไปดิเดี๋ยวมันชอบเล่นไงอ่ะเล่นตัวไง
ฟิล์มไม่ไปมึงไปปะล่ะถ้าไปก็ไปไม่ไปก็ไม่เป็นไรไปเตะนี่นี่ก็ได้
มาว่ะ
ไม่แล้วอยากไปเปล่าหรือเฉย
ไปเฉยๆเช้าเขาไม่กับเราทุกวันเรา
ตอนนี้เราๆมารับตัวบราซิเลียนแล้วครับผม
ไปเดี๋ยว
เดี๋ยวไปเจอกันที่สนามเป็นยังไง เดี๋ยวรู้เลย เดี๋ยวรู้เลยพามาเตะสนามนี้ครับ เดี๋ยวดูว่าจะเป็นยังไง บราซิลจะสิ้นลายหรือเปล่า เดี๋ยวรู้เรื่อง
รถหน่อย นักข่าว
จะถ่ายวิดีโอมา
ไม่กูถ่าย ถ่ายนักเตะ บราซิล เออถ่ายตามติดเลย
อ่า
What you say? Anything, uh, something
No.
after you play this place?
Long time no play football like this. And Brazil not so hot.
Ah.
Here very hot. So fuck. And me two years no play football, only smoking, drinking and girls and partying. And now come play here, difficult to play. Yeah, yeah, yeah. Uh, Belo Horizonte, São Paulo,
Ah, Sao Paulo.
São Paulo, get uh, airplane, go uh, Germany.
Oh.
<laughs> fourteen hours Germany, and then uh, stay a little bit, uh, four hours Germany, and then uh, fifteen, sixteen hours uh, Thailand.
โอ้ ก็คือเขามาจากเมืองเขาเมืองเขา your your city name
Hmm? My city, Belo Horizonte.
อ่า อ่า ผมให้ฟังอีกรอบหนึ่ง
Belo Horizonte.
Belo Horizonte
<laughs>
เนี่ย <laughs> You have to go อ่านั่นแหละ your city and Sao Paulo, Germany
Yeah, and Thailand.
and Thailand.
Yeah.
โอ้ กว่าจะมาครับ แล้วก็แพงมากมาเรียนเกี่ยวกับชิวเวลรี่ อันนี้ he friendly friendly guy ที่ก็คือมาเตะที่สนามนี้เลย ผมชวนครั้งแรก ตอนแรกวันแรกไม่มาเพราะว่าเขาไม่ว่างก็อีกครั้งหนึ่งมาเลยครับ